สวัสดีครับเราพบผมนะครับสินวัฒนาเจริญทีวี วันนี้เราจะมาเล่นเกม เอ้ย ไม่ได้เล่นเกม สอนโหลดเกม Attack on Titan Tribute Game นะครับผม ก็สิ่งที่คุณมีอย่างแรกเลยนะฮะ คือ คุณต้องมีเอ่อ นี่ฮะ Google Chrome <laughs> มีอยู่แล้วแหละนะ นะ ให้พิมพ์ตามนี้เลยนะ เดี๋ยวผมจะให้ลิงก์ไว้ข้างล่างแล้วกันนะ นะครับผม คลิปนี้ โอ้โห ไม่ยุ่งกับใครฮะ มาสอนโหลดเฉยๆ เดี๋ยวจะให้ลิงก์ไว้ข้างล่างนะ พิมพ์ตามนี้เลย เนี่ย แล้วคุณก็กดดาวน์โหลดนะ เนี่ย คุณกดดาวน์โหลด โหลดสิ โหลดสิ ไม่เป็นไร แป๊บนึง นะ คลิปนี้ โอ้โห สอนโหลด โหลด <laughs> เออ เป็นว่าพอคุณโหลดมาแล้วใช่ไหมฮะ มันจะมีเอ่อไฟล์ฮะ เนี้ย Attack on Titan นะ เอ โอ ที เอ้ย ใช่ป่าวะ เออ ถ้าคุณกดคลิกขวาฮะ แล้วแตกไฟล์ฮะ ก็จะได้มาเป็นตัวนี้ฮะ นะ ตัวนี้ เล่นได้ฮะ เล่นได้เลย อ่า เห็นไหม เล่นได้เลยฮะ คือผมมีอยู่แล้วไง ผมโหลดมาแล้ว สามารถเลือกตัวละครได้ มิคาสะ รีไว อามิน มาโค แจน เอเรน ไททัน เอเรน เพทรา ซาชา อันนี้ก็จะเป็นเซตที่คุณตั้งไว้อะ เนี่ย เป็นเซตที่ สมมติคุณ เอ่อ เดี๋ยวผมขอแต่งตัวก่อน เนี่ย สมมติคุณ เนี่ย คุณตั้งเสร็จแล้วใช่ไหม คุณก็เลือกเซตที่คุณจะนี้ กดเซตหนึ่งอะ ผมเลือกเซตหนึ่ง คุณก็กด save นะ save ตรงเนี้ย cap แล้วคุณก็ไปดูตรงเนี้ย เซตหนึ่งนะ ก็จะเป็นที่คุณตั้งไว้นะ นะ ก็ให้เลือกฐาน เนี่ยเห็นไหม ผมที่มันจะเป็นตัวละครที่ผมตั้งไว้อะ โอเค คลิปนี้ไม่ต้องไม่ยุ่งกับใครนะ ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ ขอสักตัวดิ แป๊บนึงแป๊บนึง ขอสักตัว เออ กลับไปก่อน เออ นะ ใครชอบอย่าลืมกดไลค์ ใครชอบสุดๆก็อย่าลืมกด subscribe ฮะ เอ่อ ถ้าใครอยากให้เพื่อนรู้ก็กดแชร์ วันนี้ก็ขอลาไปก่อน วู้ฮู้